สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน FC ดูครับ เช็ดรถตอนฝนตก
อ๋อมีคนแอบซอง
ไม่ได้ล้างนะครับ ไม่ได้ล้างรถแต่เช็ดรถตอนฝนตก โอ้โหผมเพิ่งจะเคยเห็น FC เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นคนมาเช็ดรถตอนฝนตก เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ FC นี่เราไปดูใกล้ๆ โอ้โห ถ้าฝนไม่ตกอ่ะผมไม่ว่าสักคำเลยนะ อันนี้ฝนตกแต่คุณมาเช็ดรถ
ก็เพราะว่าฝนมันตกนี่แหละถึงเช็ด
โอ
โอ้พอฝน้ตกคุณถึงมาเช็ด
ใช่
โอ้โหผมกับพี่อนุวัฒน์ก็นั่งดู
อาศัยน้ำฝนด้วย
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
ฝนตกแต่ทำไมมาเช็ดรถแต่ตอนไม่ฝนตกทำไมไม่
แล้วมันจะเช็ดแห้งไหมเนี่ยวันนี้
ก็ไม่ได้เช็ดให้มันแห้ง
เช็ดทำไม
เช็ดล้างสกปรกออก
โอ้ ล้างแล้วเหรอนี่
เรื่อง ล้าง
ล้างแล้วเหรอนี่
FC เดี๋ยว
โอ้
แกบอกว่าแม่นี่บอกว่าล้างแล้ว ผมจะให้
เออ
FC ดูนะครับ ล้างแล้วนะ ล้างแล้วนะ นี่นะล้างแล้วนะ
เอ๊ะใช่อยากให้
สรุปมันเป็นที่รถหรือมันเป็นที่ผ้า นู่นน่ะอ่ะ
มันเป็นที่คนนี่แหละ
นู่นน่ะโอ้โหยิ่งถูยิ่งเยอะขึ้น
เช็ดรถกลางสายฝนเลยนะครับตอนนี้เราก็ออกมาถ่ายกลางสายฝนเลย
โอ้โห
ไม่รู้จะเป็นหวัดหรือเปล่าไม่รู้ก็มอมอ่อนด้วย
ผมก็ <laughs> เพิ่งจะหายจากไข้หวัด <laughs> มันลุยฝน นะครับ
เพราะว่านานๆจะเจอที่เช็ดรถกลางสายฝนเนี่ย
ใช่ ผมไม่เคยเจอนะว่าฝนตกแล้วใครจะมาเช็ดรถอ่ะ
ไม่ ก็เลยทีนี้มันก็จริงอยู่แต่ทีนี้เอา ถ้าว่ามันถ้าฝนหยุดตกมันก็จะเช็ดออกยาก
เนี่ย
นึกว่าโคลนมันเยอะ ก็เลยเอาออกให้มันที่มันเปียกๆมันคงจะออกง่าย
ไม่ผมถามก่อน
ถึงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไร
ที่เช็ดรถตอนฝนตกเนี่ย ปกติก็ไม่ค่อยเห็นเช็ด
ใช่
แต่วันนี้วันหวยออก พอหวยออกปุ๊บต้องไม่ต้องมาเช็ดรถครับมันเกิดอะไรขึ้น
เพี้ ยนไปแล้ว เพี้ยนไปเลย
บอกอาการได้เลยใช่ไหม
อาการมันฟ้องเหรอ
อาการมันฟ้องเลย
แสดงว่าโดนไปเยอะ
น่าจะ
หนึ่งใบ
เหมือนประชดเลยว่า
หนึ่งใบไม่น่าเครียดนะหนึ่งใบเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีที่ลงก็คือลงกับรถนี่แหละเช็ดมันกลางฝนนี่แหละ
ลงกับรถนี่แหละนี่แหละ ใช่ดูแล้วมันในนี่เหลือเกิน
อันนี้ ไม่ใช่มามีร
มัน
ถก็มีทุกอย่างมี
ใช่
แต่ว่าเสียอย่างเดียว
คืออะไรครับ
ไม่มีใบขับขี่
โอ้
เพราะขับรถไม่เป็น
นึกว่า ไม่ใช่นึกว่าไม่มีสามี
โอ
สามีก็หาไม่ได้
้
หา
ต้องประกาศหานะ
ต้องประกาศหา
มีทุกอย่างที่คุณอยากจะมี
เออ
นะครับเพียงคุณมาอยู่ด้วย
เออ
แค่นั้น
จริงๆนะ
บ้านมี
เออ
บ้านมี
เออ
รถมี
รถก็มี
เออ
มีทุกอย่างจะว่าไปอ่ะ
อืม
คือพร้อมแล้วนะผมว่าน่ะ
อืม
ไม่มีอยู่อย่างเดียว
สามี
หาไม่ได้ ไม่รู้เกิดมาอาภัพอะไรนักหนา นะ
สงสารไม่สามีคนก่อนบอกว่า
มีคนก่อนมีคนก่อนด้วยนะคนก่อน
ไม่เขาบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วกระดูกเหล็กเหลือเกิน
<laughs> กระดูกเหล็กเหลือเกิน
จะขยันอะไรนักหนา
โอ้ขยันเกิน
ไม่หยุดไม่หย่อน โอ้ ยนะมึงไปกิน
โอ
โอ้โห
อะไรมา
้
แล้วก็
ก็เหมือนวันนั้นสามีเขาถึงบอกนั่นแหละก็ไม่หยุดไม่หย่อนฝนตกออกมาเช็ดรถคิดดูดิ
ผมก็นั่งงงเอ้าคือเมื่อกี้มันยังไม่ตกนะแกไม่เห็นเช็ดนะแต่พอฝนตกปุ๊บแกออกมาเช็ดรถผมก็เลย
ใช่
อันนั้นประกาศนะครับ FC ครับคนไหนสนใจนะ
งงว่า เออ
อายุ59 นะครับโสด
โอ้ เลขสวยพอดีเลย
มีทุกอย่าง
อืม
รถลาบ้านช่องบ้านก็โอ้โห
ใช่
อ่า
คฤหาสน์ดีๆนี่แหละ
เออ
อืม
จะสร้างอีกอยู่
จะสร้างอีกเสาอีก 20 ต้น
20 ใช่ใช่
โอ้โห
ป่า ปัจจุบันนี้มันกี่ต้นละ
ใช่
24
24จะ
เนี่ยเขาบอกถามเขาบ้านสร้างไว้ใครอยู่
ฮะ
หนู
อ๋อให้หนูอยู่
มีแต่หนูนะ
เสา24ต้นยังเอาอีก20
20
โอ้โห นะครับ
อืม
อืม
วิ่งไล่กันทีนี้
อืม
วิ่งไล่หนู <laughs> หนู
หนูวิ่งไล่กัน
ให้มันสนุกวิ่งเลยใช่ไหมหลังใหญ่
นี่ เราเคยไปใช่ไหมบ้านเขา
ยัง
ยังไม่เคยเหรออ้าววันนั้นไม่ได้ไปด้วยเหรอ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
วันนั้นผมไม่ได้ไป
ข้างนอกเขาเปิดทำประตูเลย3 ห้องนอน
โอ
1 2 3เรียงเป็นแถวเลย
้
พอเปิดไปปุ๊บ มองโล่งหากันหมดเลยไม่รู้เขาทำประตูไว้ทำไมตั้ง3 ประตู
<laughs> โอ้ประตูสามบานแต่ข้างในมันโล่งโอ้โห คิดได้ไง
เราก็
อ้าวก็เวลามีงานอะไรก็จะเปิดโล่งหมดเลยไง
โอ
โล่งหมด้ ข้างในโล่งหมดเลย
โล่ง โล่ง
คือข้างในเราคือเราดูข้างนอกคือมันโอเคหมดใช่ไหม
เราก็งงโอ้เป็น 3 ห้องนอนไว้อยู่กัน3 ห้องนอนได้เลยเว้ย
ครับ
พอไปดูที่ อ้าวทำไมมันเดียว <laughs> ทำไมมันไปโล่งไปหมดเลยวันเนี้ย
โล่งไปหมด
อือหื
นั่นแหละ
อทำไป
แปลกๆดี
ก็ทำแบบโล่งๆนั่นแหละ
ได้ อืม ผมรู้แล้วล่ะ ว่ามันพร้อมทุกอย่าง
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งที่มันหาไม่ได้พอผมเข้าใจความหมายแล้วเพราะมันโล่งนี่แหละ
ถ้าทำห้องนอนก็อาจจะมีนะ
คือ น่าจะนะ
เราไปกลับไปทำห้องนอนก่อนนะ
คือข้างนอกอาจจะดูแข็งแรงและ
มาแล้ว
อาจจะดูแข็งแรงและสวยงาม
จากคนนู้นมาแล้วเว้ยได้ยินเสียงทนไม่ได้
นะแต่ข้างในนี่อาจจะโล่งไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะเขาเลยไม่เอาไงข้างในนี่อาจจะโล่งเหมือนบ้านนะ
ใครถูกหวยเหรอ
นะ
โอ้
อย่านี่
อย่างนี้
เหรอ ครับ
ถูกเยอะไหม
ถูกเยอะ
ถูกกิ
โอ้โห
ถูกกินเยอะ
นจนเครียดอ่ะออกมาเช็ดรถกลางฝนน่ะเครียดมากอ่ะ
เออ ก็ดูตอนฝนตกอ่ะก่อนที่หัวจะออกอ่ะก่อนที่ว่าก่อนจะ3:30อ่ะแกยังไม่เช็ดรถฝนก็ไม่ตก
อืม
พอหลังหวยออกปุ๊บฝนตกแกออกมาเช็ดรถ
สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
ถูกต้องคือบอกเลยรู้ว่าถึงอะไรเลย
หืม
น่าจะเยอะ <laughs> ไม่งั้นไม่เครียดขนาดนี้
เจ้าไม่ต้องมองหน้าค่อยหรอก
โดนเหมือนกัน
พี่อนุวัฒน์บอกสงสัยจะเครียดหนักแล้ว
นะไม่ต้องมองหน้า
ว่าขอเสื้อตัวนี้ไปต้มกิน
<laughs>
ฮะ
ขอเสื้อตัวนี้
เอาเสื้อตัวนี้มาต้มกิน
ต้มกินเพราะว่าเห็นเต็มกระเป๋า
<laughs>
<laughs>
เออ
ไม่ต้มก็นึ่งแหละ
โอ้ย
ไปถึงคนนู้นด้วยนะ
โอ
พ่อ้ฝืนไปไหนแล้วพ่อฝืน
เดินตากฝนปั๊บปั๊บปั๊บอยู่เมื่อกี้นี่ไปตีแบบ
พ่อฝืนก็พ่อฝืน
เทพื้น
ฝนก็ไม่กลัวเลยทีนี้
นะพ่อฝืนก็เครียดหนักแล้วนะ
โอ้โหหนักเหมือนกันนะ
เยี่ยมหนัก
อืม เอา
ดีนะ ผมมันรอดตายเลยเดือนเนี้ย
อืม
ครับเพราะไม่ได้ซื้อไม่มีเงินจะซื้อ เลยโชคดี
ซื้อไปยังไม่ได้ตรวจรางวัลใหญ่ เราไม่เอาหรอกรางวัลสองตัวสามตัวนั่นน่ะ
อืม
อาจจะรางวัลที่สี่ที่ห้าก็ได้เนาะ
เรารอตรวจก่อน
สองสองสามสี่ห้า
โอ
เอ้ อ
นะครับ
รอ ถ้ารางวัลที่สองเท่าไหร่
ใบเท่าไหร่
ไม่เคยถูกสักทีรางวัลที่สอง
<laughs> เลยไม่รู้
เลยไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ผมเคยถูกแค่สอง
ไม่รู้เลย
เล็ง
ตัว
เล็งเล็งแต่รางวัลที่หนึ่ง
ถูกปีหนึ่งแล้วนะน่าจะปีหนึ่งแล้วนะ
อืม เนี่ย โอ้โ
เอาคืน
แล้ว
ห
หมดแล้ว
ก็ไม่ถูกอีกเลย ไม่ต้องมาคืนแล้วครับคืนให้เขาไปหมดแล้ว
<laughs>
นี่จำได้ถูกตั้งแต่กกอกอ่ะ
เกินแล้วใช่ไหมคือจนเกิน
เออ
<laughs>
ถูกตั้งแต่อยู่กกอกอ่ะ
ไม่รู้ว่าคำว่าถูกมันสะกดยังไง
<laughs> แต่คนไม่ถูก
อืม
ไม่ถูกเลย ตกลงยังไงครับ
อ่าไม่เอาต่อเลยครับ
ไม่ยังไงแล้วเนี่ย ไม่ล้างแล้วได้แค่นี้แหละ
เอ้า
อ๋อ
ใช้แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
จบเลยรอให้คนมาถ่ายเนี่ย
ฮะ
ผมก็นั่งดูอยู่ตั้งนานนะทีแรกนะ
แค่เช็ดรถเพื่อให้คนมาถาม
ผมเห็นแต่แกถือถังมาแล้ว
ดีนะไม่พูดคำอื่น
เออ
เช็ดทำไมเช็ดรถทำไมตอนฝนตก
อืม อืม
ก็เนี่ยนะครับรอให้หมามาถามเลยนะ
ฮะ
<laughs>
คลายเครียดเหรอ
โอ้ย
เดี๋ยวผมไปล้างรถผมงั้น
โอ้ย
เดี๋ยวไปล้างรถผมก่อน
ไม่มีทางไป
ผมก็เลยถ่ายกับพี่นะผมก็ดูเอ้าจะทำอะไรทีแรกผมเห็นถังน้ำมา
ก็เลยต้องออกมาถามอ่ะว่าทำอะไร
เออ เช็ดไปฝนก็ตกไปพี่นึกว่าจะถามว่าแล้วมันจะแห้งไหมก็ยังว่ากันอยู่
มันไม่ได้ว่ามันแห้งเพียงแต่ว่า
เก็บไว้
ขี้โคลนเพิ่นเอาไปเมื่อคืนนี้เพิ่นเอาไปฝึก
อืม เนี่ยไปหัดขับ
ไปหัดขับแล้วทีนี้มันลื่น
ใช่ อืม
มันก็เลย
กระเด็นใส่
กระเด็นใส่ก็เลยล้างออกหน่อยให้มัน
อืม
ให้มันดีหน่อย
อยากให้มันเงานะอยากให้มันสีมันเดียวกันนะเอาไปขัดสีใหม่ ขัดเงา
เอาสีไม่เหมือนกันเหรอ
มันตัวนี้มันจะขาวตัวนี้มันจะออกเหลืองไง
ก็นั่นแหละเพราะว่า
ต้องเอาไปให้เขาให้คาแคร์เขาขัดให้ใหม่เขาจะมีน้ำยาทาแล้วก็ลงเครื่องขัดแล้วสีตะไคร่เหลืองมันจะออกไป
แล้วไอ้ติ๊กเกอร์มันจะหลุดไหม
ไม่หลุดครับไม่หลุดใช่ไม่หลุด
ไม่หลุดเหรอ
ถ้าเอาสติ๊กเกอร์ออกนี่
มัน เป็นลงน้ำยาแว็กอะ
ถ้าเอาสติ๊กเกอร์ออกนี่ราคาขึ้นเลยนะนี่
โอ้โห ใช่ติ๊กเกอร์ออก
ทำไมครับ
อันนี้มันเหมือนวัยรุ่นซิ่งไง
ราคาขึ้น
อ๋อ
นะ
แต่รถนี่ก็เดิมๆใช่ไหมเดิม
เดิมอยู่แต่ว่ามันติด
ไม่เดิม
ๆเหรอ
สติ๊กเกอร์
ไม่เดิม
ทำไมครับ
เตี้ยลง
มันเตี้ยลง
อ๋อมันเตี้ยลง
ใช่ใช่
มันไม่เดิม ก็ดูคนขับเถอะไม่รู้ใครขับ
อ๋อ
ดูคนขับนะ
อืม
มาแล้วพ่อฟื้นมาแล้ว ยิ้มแล้ว
แต่ก่อนมันก็
อืม
พ่อฟื้
สูงแต่ก็เป็น
นน่าจะหนักครับ
ก่อนมัน
ลง
แต่รถอะผมชอบสูงผมไม่ชอบต่ำนะ
ก็สูง
แต่มีคน
ใช่
เพราะว่าผมมัน
ถูกนะ
มันจะได้มอง
เป็น
งวดนี้มี
ข้างทางเห็น
เออมันไปไหนไปไหนเรามองมันเห็นไกลเห็นโล่ง
คนถูก ฟังนะงวดนี้มีคนถูกมีคนเดียวในนา
เหรอ
ใช่ให้ทาย
พ่อฟื้น
ใส่ชุดขาวตอนนี้นั่น
แม่คำใส
ย่าคำใสโอ
แม่นโอ้โห้ถูกแบบ
ย
อ๋อรู้แล้วถูกนะบนอยู่นั่นแหละถูกหวยฮะ
โอ้
อืม
เหรอ
ไป
โอ
บน
้
ไปพี่ชัยไป
แม่คำใสถูกหวยเหรอ
โอ้
ทำไมไม่ได้ยินข่าวเลย
เอ้
เอ
แม่คำใสถูก
โอ้โห ยินดีกับผู้ได้โชคลาภลอย เห็นดิพ่อจิมบอกว่าอีแม่มีโชค
เฮลั่น
มีลาภลอย
เฮลั่นแม่คำใสถูก
โอ้โห
โอ้โหดีใจ
นะครับ
สงสัยจะถูกเยอะ
โอ้ดีใจจนเป็นลมเลยนะ
เฮ
อือ
้ยเป็นลมแล้ว
ครับ
หือ
กรี๊ดลั่นจนเป็น
อย่าพูดอย่าพูด
ไม่เป็นไร
ไม่
แม่บอกว่า
พูด เฮลั่นเฮลั่นอุ้ยโทษโทษเอาไม่เห็น
แม่ แม่บอกว่าขอปู่ปู่ก็ให้อันนั้นแหละอย่าลืม
ขอปุ อืม
นั่นไง
สัญญานะ <laughs> เรามีสัญญาด้วยกัน
แม่ แม่ไปดูเลขทะเบียนรถแม่ยัง
ยังไม่ตรวจเลยพ่อไปตรวจ
ไม่ได้ไปดู
เอาเลขทะเบียนรถแม่อะไรอ่ะ
ผมว่าที่ทำไมมันนี่พ่อยิ้มดีจังเลย
อะไร 21
โอ
แปดอะไร
้
821
รถคันไหนเนี่ย
เออแล้วมันออกอะไร
มันออก 812
12
อ่ะนั่นไง
เหรอ
รถคันไหนอ่ะ
ฮะ
นี่ไงรถคันนี้เนี่ย
เอ้า
เอ้า
นี่รถคันนี้
โอ้คนซื้อทะเบียนพ่อเว้ย
โอ้ โอ้ โอ้โหย
เต็ม เลยสามตัว
สามตัว
อ้าวไม่ได้ซื้อ นี่ไงพ่อคนซื้อนี่
นี่
นี่เอาไปแล้วคนซื้ออยู่นี่คนไปอยู่นู่น
โอ้โห นะครับโชคลาภลอยแล้วนะครับ
เอาจิม แม่ไปดูดิ
นะเพิ่งรู้นะครับว่ามีโชคลาภลอย
นี่ไง
รถพ่อฟื้นนะเต็มๆเลยนะครับ
โอ้ยังบอกพ่อเลยว่าออกเต็มเต็มเลย
812 812เนี่ยครับดูสิ
ตรงเลยอ่ะอีแม่ถูกอีแม่ถูก
โอ้โห 812 281นะครับ
เนี่ยรถพ่อฟื้นเต็มเต็ม
กลับไปกลับมาถูกเลย
ไม่ถูกคันนั้นไม่ถูกคันนี้ถูกแม่คำใสบอกแล้ว
เลย เนี่ย
ถูกเยอะ
โอ
นะครับ
ด้วย
โอ้โ
จะ
้
ห
เลยนะฮะ
ดูครับ
ปืนนะทุกคน
เฮลั่นเลยเฮลั่นเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
พ่อ